ตนแฟนอายแกยังน้องอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเธอ หยิบใจอย่าเผลอไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจ ว่าแค่ เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเพลอ อายฟ้าวกลับบ้านสาเด้อเดี๋ยวคนทางบ้านจิพู ตัวแฟนมาจากไหนมางานมื้อนี้ตัวแฟนมาจากไหนเนาะ ขอบคุณพี่เหมียวด้วยนะคะ พี่สาวคนสวย เออ ตัวผัวมาจากไหนบอกมาอีกเลย ตัวมาสิไปเที่ยวเอาเขาเอิ้นตัวอยู่บ่ได้คือบอกตรงเลย ตัวแฟนมาจากไหน จึงลอยมาได้ทุกวัน